ทฤษฎีของเวลา Bergson Theory เป็นแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจว่าเวลาไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือการเดินทางที่ตรงไปข้างหน้า แต่มันเป็นสิ่งที่มีลักษณะเป็นประสบการณ์และความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ในชีวิตของเรา เมื่อเราพูดถึงเวลานั้น บางครั้งเราก็มักจะคิดถึงมันในแง่ของนาฬิกาหรือว่าปฏิทิน ตามทฤษฎีของเวลา เวลาก็คือสิ่งที่ซับซ้อนและไม่สามารถวัดได้เพียงแค่เครื่องมือทางคณิตศาสตร์ หรือว่าวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันว่าเวลาในทฤษฎีของเวลาคืออะไร มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ข้อหนึ่ง เวลาในชีวิตจริงมีอยู่สองรูปแบบ เวลาเชิงปริมาณที่เราวัดได้ และเวลาเชิงคุณภาพที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรา เวลาในชีวิตจริงก็คือสิ่งที่เรารู้สึกถึง ไม่สามารถวัดได้จากนาฬิกาหรือเครื่องมือใดๆ เวลาเชิงปริมาณเป็นสิ่งที่เราวัดได้ตามหลักฟิสิกส์ เวลาเชิงคุณภาพเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้จากประสบการณ์ส่วนตัว ความแตกต่างระหว่างสองประเภทนี้มีผลต่อวิธีที่เรารับรู้ต่อเวลาในชีวิต การเข้าใจทั้งสองรูปแบบนี้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับเวลา เช่น การที่เราใช้เวลากับคนที่เรารัก เราอาจจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็ว แม้ว่าจะไม่มีการวัดเวลาจริงๆ ข้อสอง ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและความทรงจำ เวลาและความทรงจำนั้นมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก เพราะว่าความทรงจำที่เกิดขึ้นในอดีต มีบทบาทสำคัญในการรับรู้เวลาในปัจจุบันเพิ่ม ความทรงจำจะทำให้เราเข้าใจและรับรู้ถึงเวลาได้ดีขึ้น เช่น เรานึกถึงช่วงเวลาที่ลึกซึ้งของเรากับครอบครัวของเรา ความทรงจำสามารถทำให้เรารู้สึกถึงเวลาในแง่ของประสบการณ์ เช่น คุณคิดถึงตอนที่คุณเรียนจบใหม่ๆ ความทรงจำมีผลต่อการสร้างความรู้สึกของเวลาณปัจจุบัน เวลาที่เราใช้กับความทรงจำจะสร้างประสบการณ์ที่ยาวนาน เช่น การที่คุณนึกถึงวันเก่าๆ ที่มีกับครอบครัวทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ยืดออกไป ข้อสาม เวลาในแง่ของการไหลและการหยุด เวลาไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แต่เป็นการไหลที่มีความยืดหยุ่น บางครั้งมันก็ดูเหมือนจะหยุดหรือว่าเดินไปช้าๆ มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ความรู้สึกและประสบการณ์ของเรา เวลาที่ไหลก็คือเวลาในมุมมองที่เราสัมผัสได้จากประสบการณ์ชีวิต เวลาที่หยุดก็คือช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า การรู้สึกถึงการไหลหรือว่าการหยุดของเวลา แสดงออกถึงการรับรู้ของเรา การประสบกับประสบการณ์ที่ลึกซึ้งนั้น จะทำให้เรารู้สึกว่าเวลามันหยุดหรือว่าช้าลง เช่น เมื่อเรามีความสุขสุดๆในการทำกิจกรรมที่เราชอบ เช่น การเล่นดนตรี เวลาเหมือนจะหยุดไปตรงนั้น คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ข้อสี่ เวลาในแง่ของความรู้สึกเวลา มันก็คือการรับรู้เวลาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่เรามีส่วนตัว ไม่ใช่การนับชั่วโมงนาที ความรู้สึกเวลาก็คือการรับรู้เวลาผ่านอารมณ์และประสบการณ์ส่วนตัว และการที่เวลาผ่านไปเร็วหรือช้านั้นก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึก และเวลาที่แท้จริงเกิดจากประสบการณ์ไม่ใช่การวัด การเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกเวลาจะช่วยให้เราควบคุมชีวิตได้ดีขึ้น เช่น การทำงานที่คุณรักสามารถทำให้เวลาผ่านไปเร็วโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าคุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำและคุณรัก ข้อห้า ความแตกต่างระหว่างเวลาและจังหวะ การแยกแยะระหว่างเวลาซึ่งเป็นการไหลของประสบการณ์ กับจังหวะซึ่งหมายถึงการวัดและการแบ่งเป็นช่วงๆ เวลาก็คือสิ่งที่ต่อเนื่องและไม่สามารถแบ่งแยกได้ จังหวะก็คือการแบ่งเวลาออกเป็นหน่วยที่เราสามารถวัดได้ การเข้าใจความแตกต่างนี้เองจะช่วยให้เราปรับตัวได้ดีกับการใช้เวลา การใช้จังหวะเป็นเครื่องมือในการจัดการเวลา แต่ไม่ควรให้มันมากดดันในชีวิต เช่น เวลาที่เรามีความสุข เราก็จะไม่ค่อยสนใจว่ามันเป็นช่วงเวลาอะไร แค่รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก แค่นั้นเอง ข้อหก เวลาและการรับรู้ของมนุษย์ เวลาไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคำนวณได้จากนาฬิกาเท่านั้น แต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารับรู้ผ่านประสบการณ์ในชีวิตของเรา การรับรู้เวลาเป็นเรื่องส่วนตัว การรับรู้เวลาขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึกณขณะนั้น เวลามีผลต่ออารมณ์ ความรู้สึก และความคิดของเรามากกว่าที่เราคิด การปรับการรับรู้เวลาให้เหมาะสม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในชีวิตได้ เช่น เวลาที่คุณรู้สึกเครียด ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้าๆ ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ย เวลาอาจจะเท่าเดิมก็ได้ ข้อเจ็ด เวลาและการเติบโตของตัวเอง เราสามารถที่จะรับรู้เวลาที่ลึกซึ้งได้ มากกว่าการแค่เดินไปข้างหน้า การเติบโตส่วนบุคคลเกิดขึ้นจากการเรียนรู้และประสบการณ์ชีวิต การใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง คือการทำให้เวลาเต็มไปด้วยความหมาย เวลาเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจตัวเอง การเรียนรู้ที่จะใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้น เช่น การที่เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต สุดท้ายเราก็จะเติบโตขึ้นจากมัน เวลาที่เรากลับมานึกถึงมัน มันก็จะมีความหมายอย่างมาก ข้อแปด ผลกระทบของการรับรู้เวลาในสังคม การรับรู้เวลาของแต่ละคนมีผลต่อสังคมที่ตัวเองอยู่ เราใช้เวลาในการทำงาน เรียนรู้ และสร้างความสัมพันธ์แตกต่างกัน การรับรู้เวลาของเรามีผลต่อวิธีที่เราอยู่ร่วมกับผู้อื่น คนที่มีการรับรู้เวลาในแง่บวกนั้น จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและการทำงานจะสร้างการเติบโตในสังคม ความเข้าใจในเวลานั้นจะทำให้เรามีความสามารถในการจัดการความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น เช่น การใช้เวลากับคนที่มีคุณค่ากับคุณ เช่นเพื่อน คนรัก และครอบครัว คือเวลาที่คุณเล่นกับลูก ก็ใช้เวลากับลูกให้เต็มที่ อันนี้เรียกว่าการใช้เวลาเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ให้ดีมากขึ้น ข้อ เก้า ความยั่งยืนของเวลาในแง่ของศิลปะ เวลาในศิลปะนั้นเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างประสบการณ์และความทรงจำให้มันกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ศิลปะนั้นทำให้เรามองเห็นความสำคัญของเวลาในแง่มุมที่ลึกซึ้งของใครบางคน ศิลปะจะช่วยให้เราเข้าใจและรับรู้เวลาในมุมที่เราไม่เคยคิดถึงมัน เวลาในศิลปะไม่ใช่แค่การแสดงออกเท่านั้น แต่เป็นการสะท้อนถึงการรับรู้เวลาณช่วงเวลาหนึ่งของผู้ที่เป็นจิตรกร การทำงานศิลปะนั้นเป็นการแสดงออกที่ทำให้เวลาแสดงผลในรูปแบบที่เข้าใจได้ ศิลปะทำให้เวลาไม่ใช่แค่ตัวเลขเท่านั้น แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่มีค่าด้วย เช่น การชมภาพวาดหรือว่าภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงการรับรู้ของเวลา ข้อ สิบ เวลาและการมองไปข้างหน้า เวลาเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเรา การมองไปข้างหน้าสามารถทำให้เราเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นได้ การมองไปข้างหน้าทำให้เรามีแรงจูงใจในการใช้เวลา เวลาเป็นตัวขับเคลื่อนความคืบหน้าในชีวิต การมองไปข้างหน้าเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้า การเข้าใจเวลาในแง่นี้จะช่วยให้เรามีทิศทางในชีวิตที่ชัดเจน เช่น การตั้งเป้าหมายในชีวิต และการใช้เวลาให้คุ้มค่าเพื่อบรรลุเป้าหมาย ข้อ สิบเอ็ด ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงเวลา เวลาไม่เคยคงที่ การรับรู้เวลาอาจจะเปลี่ยนแปลงตามสภาวะต่างๆของชีวิต เช่น เมื่อเราแก่ตัวลง ความรู้สึกเกี่ยวกับเวลาก็จะเปลี่ยนไป เวลาที่เราอายุเยอะมากขึ้น เวลาจะเริ่มมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและร่างกายจะส่งผลต่อการรับรู้ของเวลา เวลาอาจจะมีความหมายที่แตกต่างไป เมื่อเราอยู่ในช่วงวัย ช่วงชีวิตที่แตกต่าง การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของเวลาจะช่วยให้เราสามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า มีความหมาย มีประสิทธิภาพมากที่สุด การเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของเวลาจะช่วยให้เรามีความสุขในทุกช่วงของชีวิต เช่น ความรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเมื่อเราอายุเยอะมากขึ้น ข้อ สิบสอง การใช้เวลาในการสร้างความสุขในชีวิต ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดจากเวลาที่ผ่านไป แต่เกิดจากวิธีที่เรารับรู้และใช้เวลานั้นยังมีความหมายและคุ้มค่า จะเรียกได้ว่าถ้าเราเป็นทุกข์ตลอดทั้งชีวิต เวลาก็คงไม่มีความหมาย แต่ถ้าเราสะสมช่วงเวลาที่มีคุณค่า มีการเดินทางที่มีความสุข แน่นอนว่าเวลานั้นจะมีความหมาย เพราะเราจะรับรู้เวลาคนละแบบแตกต่างกัน ความสุขที่เกิดขึ้นจากการใช้เวลาในแง่ที่มีความหมายนั้น จะทำให้เราจดจำมาได้ดีกว่า เวลาที่ใช้ในกิจกรรมที่เรารัก จะทำให้เรามีความสุข นั่นก็คือการรับรู้เวลาในเชิงบวก การที่จะสร้างความสุข คุณค่า และการมีความหมายในชีวิต ไม่ต้องการเวลาเยอะ แต่ต้องการใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด คำถามก็คือในเวลานี้ คุณใช้เวลากับลูกเยอะ แต่คุณใช้เวลาคุ้มค่าหรือเปล่า คุณใช้เวลากับคนที่คุณรักเยอะ แต่ว่าเวลานั้นคุณใช้คุ้มค่าหรือเปล่า เรามัวแต่นั่งไถฟีดข่าวเวลาที่เรานั่งกินข้าวกับแฟนของเรา แล้วเราก็บ่นว่าคิดถึงจัง ไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลย แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ คุณใช้เวลาเต็มที่ ไม่ได้จับโทรศัพท์มือถือ ใช้เวลากับคนที่คุณรัก คุณจะรู้สึกเลยว่าช่วงเวลานั้นมีความหมายมากมายในชีวิต การเข้าใจเรื่องของเวลานั้นและใช้มันให้ถูกต้อง จะทำให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสุข เช่น การทำสิ่งที่คุณรักทุกวัน และทำให้คุณรู้สึกได้ถึงชีวิตที่มีคุณค่าและมีความสุข ทฤษฎีของเวลานั้นชี้ให้เราเห็นว่าเวลาไม่ใช่แค่สิ่งที่วัดได้จากนาฬิกา แต่มันคือการรับรู้ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกจากประสบการณ์ในชีวิตของเรา การเข้าใจและปรับการรับรู้เวลาให้เหมาะสมนั้น จะช่วยให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามากขึ้น เริ่มที่จะใช้เวลากับคนตรงหน้าเรา หรือตัวเรายังมีความหมายมากขึ้น แทนที่เราจะบอกว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ใช้เวลากับเธอกี่นาที ใช้เวลากับลูกกี่นาที แต่เปลี่ยนใหม่ ซึมซับความหมายที่เราใช้เวลากับใครสักคนและตัวเราเอง เวลาไม่ต้องมีเยอะมาก แต่เป็นเวลาที่มีคุณค่ากับใครสักคนรวมถึงตัวเรา แค่นี้มันก็เพียงพอแล้ว มีใครได้เรียนรู้มากขึ้นไหมครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอดไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ